สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรีวิวฉบับเรียบง่ายนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราจะมารีวิวคือเจ้า UPS ZIRCON ครับรุ่น PI 1200 VA ครับ 840 วัตต์นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า UPS เนี่ยมีไว้สำรองไฟใช่ไหมเพื่อไว้ป้องกันอุปกรณ์ เวลาไฟตกไฟกระชาก หรือว่าเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันเนี่ยซึ่งอาจจะทำให้อุปกรณ์ ไฟฟ้าของเราอะพังได้ครับ อย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีหรือว่าอะไรต่างๆครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาใน เรื่องนั้นๆนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้ล่ะ เพราะว่าเจ้า ZIRCON รุ่นนี้คือรุ่น PI นะครับที่ผมพูดไปมันคือรุ่นที่ให้กระแสไฟฟ้าเป็นแบบ Pure Sine Wave นะครับ ซึ่งจะเหมาะสมกับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากนะครับ สามารถเอาไปใช้กับพวกคอนโซลก็ได้ครับ อย่างเช่นพวกPlayStation 4 หรือ Play 5 ที่จะมาเนี่ยนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ทุกคนนะครับที่รักอุปกรณ์และไม่อยากให้อุปกรณ์เราพังนั่นเองนะครับ โอเค แล้วเราเลือกจำนวนวัตต์ยังไงนะครับ จริงๆแล้วจำนวนวัตต์เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับขนาด ของจำนวนวัตต์ของอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ อย่างที่ผมเลือกตัวนี้มา 840 วัตต์เนี่ย จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์ผมที่เอามาใช้เนี่ยPSU ของคอมผมนี่ประมาณ 750 วัตต์นะครับ แต่ผมเลือก 840 วัตต์มา เพราะว่าผมเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติแค่คอมพิวเตอร์ full load มันก็จะใช้ไฟอยู่ สมมุติเลยคิดไปเลยก็จะประมาณ740 เอ้ย750 วัตต์ใช่ไหมครับ ที่ พูดไป ผมก็เอามาเผื่อจอ เผื่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับ เผื่อคอนโซล ผมก็เลยเลือกมาเป็น 840 วัตต์นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่า ในกล่องมีอะไรบ้างครับ เรามาแกะพร้อมกันเลย ครับ มาเปิดดูในตัวกล่องนะครับ ก็จะมีเจ้าสาย USB นะครับสำหรับต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะ และนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นใบประกันนะฮะเขาก็จะแนะนำบอกว่า ให้ลงทะเบียนนะครับ ภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่ซื้อสินค้านะครับ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ในการรับประกันนะครับ อ๋อ ซึ่งประกันตัวนี้เขาให้ประกันมา 2 ปีนะครับ โอเค ข้ามเรื่องประกันไปก่อน เรามาดูตัว UPS พร้อมกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ เจ้า body ของตัวเครื่องครับ ก็จะทำมาจากพลาสติกเนาะ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีจอแสดงผลนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปิดเปิดการทำงานเนาะ ต่อไปส่วนด้านหลังนะฮะ ฮึบ นี่ด้านหลังก็จะมีอย่างที่เราดูกันนะฮะ ก็จะมีนะครับ 6 ช่องเนาะ สามารถต่อได้ 6 อุปกรณ์ ช่องสีแดงนี่คือช่องที่จะจ่ายไฟสำรองนะครับ เมื่อไฟดับเนาะ ส่วนช่อง 2 ช่องนี้นี่ก็จะเป็นพ่วงอุปกรณ์ธรรมดา จะไม่จ่ายไฟนะครับ ถ้าหากไฟดับ แต่ก็สามารถเอาอุปกรณ์มาเสียบใช้งานได้นะครับ เพื่อป้องกัน เผื่อไฟกระชาก หรือว่าไฟตกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็จะไม่กันไฟดับนะ ตัวเนี้ย 2 ตัวเนี้ย คือไฟดับก็ดับ จะมีแค่ 6 ช่องนี้นะครับ ที่จะจ่ายไฟสำรอง ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่าจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถดูสถานะการทำงานของเจ้าตัว UPS ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสาย LAN เนาะ in กับ out นะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเราก็จะไปดูการใช้งานพร้อมกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อเจ้า UPS เข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มใช้งานกันนะครับ เริ่มมาจากการเปิดสวิตช์ปั๊บ พอเปิดสวิตช์นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเจ้าหน้าตรงหน้าจอนะครับ ก็จะเนี่ยแสดงว่าตอนนี้มีไฟเข้านะ 228 โวลต์นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น battery level เนาะ เป็นแบบว่าแบตตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะครับ ส่วน output ยังเป็น0นะครับ เพราะเรายังไม่ได้เปิดใช้อุปกรณ์นะครับ ต่อไปก็เป็น load level ก็มันก็ยังไม่แสดงครับ แต่ช่องนี้นี่จะเป็นการแสดงว่าแบบเฮ้ยเราใช้โหลดเยอะเกินไปหรือเปล่า เกินกระแสของเครื่องที่จะรับไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็จะนะกดปุ่มปุ๊บก็จะได้ยังปี๊ดนะครับ นี่ก็จะบอกละโอเคนี่เริ่มจ่ายกระแสนะครับ เราก็จะเปิดคอมนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงข้างหลังนี่นะครับ เนี่ยเขาให้บอกว่าเนี่ยการใช้งานให้เสียบปลั๊ก UPS เข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power เปิดเครื่อง สังเกตที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็น AC mode นะครับ อย่างที่เราเห็นเนาะ แล้วเมื่อไม่มีเสียงร้องก็ทำการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นการปิดนะครับ ก็ ให้ปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม power นะครับ เพื่อปิดเจ้าตัว UPS นะครับ แล้วเมื่อไฟดับแต่ตัวเลขในจอยังขึ้น ถือว่าเป็นการอาการปกตินะครับ เอาไว้ standby นะครับนี่เป็นการใช้งานเบื้องต้น โอเคเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็น ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูการใช้ซอฟต์แวร์ในคอมต่อกันเลยนะฮะ แล้วครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ซอฟต์แวร์ในคอมนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่เราสามารถดาวน์โหลดใช้กับตัวนี้ครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้โดยตรงนะครับ ที่เว็บของ ZIRCON เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ยเจ้าโปรแกรม UP ZIRCON 2000 ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่เขาก็จะบอกว่าสามารถใช้กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งผม เป็นตัวนี้เนาะที่ผมเอามารีวิวคือเจ้าตัว PI นะครับ เราก็จัดการดาวน์โหลด install อะไรให้เรียบร้อยครับ มีวิธีสอนให้หมดละ พออะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็จะได้เจ้าโปรแกรมนี้ออกมานะฮะเราก็เข้าไปเลย มาดูกัน ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า อ้าวมันยังไม่ได้เชื่อมต่อใช่ไหม เราก็มาที่ setting ครับผมอย่าตกใจแล้วก็เปลี่ยนมาที่ Mega USB นะครับตรงช่อง Communication Type นี่นะเรากดโอเค ปั๊บ มันก็จะบอกว่า UPS Connect ครับข้อมูลมันก็จะแสดงมาเนาะว่า เนี่ยสถานะของ Input เป็นเท่าไหร่ Output เป็นเท่าไหร่นะฮะแบตเตอรี่ตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์UPS โหลดตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้อยู่ที่ 15% เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแสดงสถานะต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเป็นชาร์ตดู อันนี้นะครับ เรามาดูกันตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการบอกว่า ตอนนี้นะเรากำลังใช้กระแสไฟ จากบ้านนะครับ ปกติเนาะบายพาสผ่านอันนี้คือตัว UPS เนาะ อันนี้ก็เป็นตอนนี้กระแสไฟมันยังปกตินะครับ มันก็ใช้ ไม่ผ่านอันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าเจ้า UPS เนี่ยมันจะช่วย กัน คอมดับได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปลองปิดสวิตช์นะครับ ปั๊บเนี่ยผมกดปิดสวิตช์ไปละ อ้าว เอาทำไมมันไม่แสดงอ่ะ <laughs> ลีลาหน่อยแต่มานะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้บอกว่าสลับมาเป็นโหมดนี้แล้วนะ เหลือเวลาอยู่ 9 นาทีนะครับ เราก็น่าจะเพียงพอละสำหรับในการ เซฟงานหรือว่าออกเกมแล้วก็ปิดคอมนะครับ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์เราพังนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบตเตอรี่ ตอนนี้มันก็นับเวลานะ 23 วิ 24 วิ เวลาตรงนี้ก็บอกว่าเหลือประมาณ 9 นาที เสียง UPS ก็ดังตีดตีดบอกผมเป็นสัญญาณเตือนนะว่ารีบๆไปปิดอุปกรณ์ได้แล้วเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาอีกนะครับ บอกว่าเนี่ยเหลือ 9 นาที 28 วินะ เนี่ยตอนนี้ผมกลับไปเปิดปลั๊กละ มันก็ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบอกเนี่ยกลับมาใช้กระแสไฟฟ้าปกติละนะก็เป็นการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ถามว่าโอ้ตั้ง840 วัตต์ใช้โหลดไปแค่นี้เองอ่ะ ทำไมมันได้แค่เนี่ยเห็นไหมครับแบตเหลือ79ก็ ตั้ง840 วัตต์ได้แค่ไม่กี่นาทีเองเหรอซึ่งอย่าลืมนะครับว่า เจ้าคอมที่ผมใช้เองก็750 วัตต์ละโดยประมาณไหนจะมีจออีกนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า9นาทีกว่านี้ผมก็ว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับผมนะที่จะ สามารถ ปิดคอมทันเซฟงานทันนะครับผม เพื่อปกป้องอุปกรณ์ที่เรารักนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ วันนี้นะครับก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ UPS มาใช้งานนะครับ เนาะเพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ของเรามันพังให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับลืมบอกราคาตัวนี้ไปเนาะเจ้า UPS ตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยของ ZIRCON 840 วัตต์นี่ใช่ไหมครับผมได้มาในราคา 3,500 บาทนะครับสั่งใน Shopee นะครับ ถ้าเผื่อมีคนสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะเราไว้เจอกันนะครับกับการรีวิวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย